ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ บายนางแน่เด้อพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้องมาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมากินหยังก็เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกินอย่าว่ากันกันว่ากันมันบ่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจ พี่น้องกินวนไปแลนวนไปพี่น้องลองวนไปก่อนมื้อนี้ มื้อนี้ก่อนสิกินเอ้ยเมนูนำเสนอพี่น้องข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาป่าตีนไก่ เปื่อยๆพี่น้อง หอมผักชีลาวอูดเอาเท่าคือพี่น้อง แล้วผักกะสิมีกะหล่ำนะพี่น้องมีแตงมีผักชีลาวเท่านั้นล่ะจบโอเคกินแล้วแลนพี่น้องว่างบวงแล้วก็แลนพี่น้อง ก่อนสิเอ่อก่อนสิสันเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องมาร้องเพลงในจังหน่อย <laughs> มาเอาลำเอ่อ ลำทำนองหยังเนาะ อ่าลำทำนองกาฬสินธุ์ซะเนาะมาลองเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดบ่ได้ร้องโดนหาที่มันลืม <laughs> หันลืมก็อย่าว่ากันนะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ร้องโดน <laughs> ร้องว่าไงเนาะสิบ่ลงสูตรพี่น้องหลายจังหวะหลาย <laughs> มีอุบลมีขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์ <laughs> มาลำกาฬสินธุ์จักหน่อยนะพี่น้อง อืมขึ้นวางแน่นอนบัดนี้ ลามาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เสียงลอยตามกระแสกองมาตามคองดอกขึ้นทรง สาวบ้านทงดอกพี่น้องเอาเสียงห้อง ฝากผู้ฟัง ลามือนี้ยังบ่ห่างดอกเอิดทางเด้อทั้งเสียง การดำรงชีวิตหากสำพอไว้เพียงนี้ ลามาเอาดีทั้งลำลองย้อนเอาสวนบ่กวงเอา จังบ่สวยคือเขา ผู้เพิ่นมียศสัน นางมันคันราษฎร ละตั้งผิวพรรณเปืองไว้เป็นการกองย้อนพวกฝุ่นธุรีพง วงตระกูลสวมแสงเสื้อเผาสายจังไทยบ้าน บุญสมภารจังได้โง่คืนคงมาเป็นหงบัดมืดคำ มา ขายเสียงลำพอศรัทธา เพิ่นจาง เมียศรัทธา เพิ่นจางโอ้ยพอได้ค่ารถมือ ละต้นเอ้ยสูงต่ำเตี้ยอย่าเฝ้าเบื่อเด้อแฟนเขา นางก็เอาเสียงลำฝากพี่ชายแต่คำร้อง ละจังมาตกถึงห่วงในสายแห่บัดน้ำลวง เมื่อนี้ถือว่าดวง สร้างมาเห็นทอนโอยโอยโอ้ยขอรอยยิ้มเออโอ้ย แม่นแน่เด้อขอรอยยิ้มเออ แม่นแน่เด้อเด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนางโอ้ โอ้ โอ้ยละนาง โอเคพี่น้องได้อยู่พี่น้องบ่ลืมดัก นี่คือรำสังวาสกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ ฉันจะสมัยตะกี้ตั้งแต่หัดใหม่ๆมันสิเป็นกะอุกะอะหน่อยหนึ่งนะพี่น้องบัดนี้ก็บ่ต้องเบิ่งเนื้อยากพี่น้อง คันมันได้แล้วมันก็ไปรื่นเด้พี่น้อง โอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างฟ้าว เวลาก็สิซ้ำเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นกินเมื่อใดก็ได้อยากพัก ก็สิใส่มือคือเก่าเด้อพี่น้อง ใส่มือมันจังนัว โอ้ยสิบ่เด่นถึกเสียติเนาะ ต้องสั่นพี่น้องใส่เสื้อทางในอัน แขนกุด มันบ่ค่อยสุภาพปานใดพี่น้อง เสื้อแขนกุด มันแขนใหญ่พร้อมพี่น้อง สันวนไป อย่าโดดเวทีเลยอีหล่านั่งหน่อย สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจบายนางก็สิมีทั้งกินทั้งร้องพี่น้อง กินสู่มื้อ วิดีโอสิมีออกสู่มื้อเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องซับคาซับสไครบ์เอาที่สบายใจบายนางทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ทุกวันเสาร์ก็สิมีร้องคาราโอเกะพี่น้องทุกวันอาทิตย์ก็สิมีไลฟ์สดเด้อพี่น้อง อ่าร้องคาราโอเกะก็สิ ไลฟ์สดทางเอ่อเอาเอาที่สบายใจบายนางทาง Facebook เด้อพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ ตอนเมืองไทยเข้าบอลพี่น้อง เมืองไทยเข้าบอลนอนพี่น้องประมาณ อ่าสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม บ่เกินสี่ทุ่ม ไม่ลูกชิ้น เออกินกัน กินกันกับส้มลูกส้มมันเนาะ อาทิตย์นี้ก็สิร้องเพลงของพี่น้องวันเสาร์ ซ้อมพี่น้อง แต่งเอง เอาที่สบายใจลำเพื่อนพี่น้อง แต่งเองครับบวกกับเอาที่สบายใจลำเตยด้วยพี่น้อง แต่งเองร้องเองพี่น้อง แต่งเองร้องเอง ดนตรีซื้อเด้อพี่น้อง <laughs> แต่งแค่นี้พอแซ่บ ฝากแน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบางอภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้อภัยกาผู้ว่าก่อน น้ำมาก่อนผู้ข้าเพียรนภาเป็นซื้อคอยจำจื้อไว้ไปหน้ายาสลงบ้านก็อยู่ทรงทรงอำเภอทงเขาหลวงพุ่นน่ะ <laughs> แต่งเองพี่น้อง <laughs> เบาไป เฮ็ดม่วนซื่อๆพี่น้อง อย่าว่ากันได้อกันว่ากันมันความดันขึ้นเด้ <laughs> ไม่ชอบก็กดผ่านได้นะคะ <laughs> ประมาณนั้นพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องฝนตกในใส่ไฟเอามา กระสันเดี๋ยวเป็นตอนกับปุ่นอ่ะ เรียนกินเหมือนกันเฮ็ดงานพี่น้อง งานกำลังเขา โอ้ยสิได้เฮ็ดวิดีโอบ่ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า เขามาหลายบ่มีเวลาได้หยิบ กะไรก้นเจ้าของบัดเนี่ย สิได้เฮ็ดเฮ็ดฮอดวันอาทิตย์เด้พี่น้อง ไลฟ์สดแล้วก็สิไปเฮ็ดงานพร้อม <laughs> เป็นจั่งซั้น กินแต่กับส้มลูกส้มนางพี่น้อง เปื่อย ผู้คนสิสงสัยเด้อพี่น้องว่า ผู้ใดล่ะไทบ้านไว้เดิมมาบ่เคยเห็นหน้าว่า ผู้เขาเจ้าอั่น เกิดก่อนเขาเจ้าก็บ่จักเนาะ บ่จักดอกพี่นางผู้ใดบ่ลูกผู้ใดบ่ ลูกพ่อใหญ่ซุยแม่ใหญ่เกียมพี่น้อง ลูกสาวกกเรา คนบ่พอบาทดอก ลูกสาวกกพ่อใหญ่ซุยแม่ใหญ่เกียมพี่น้อง ผู้ใดบ่รู้จักก็รู้จักซะ พ่อแม่ก็ตายนี่จากมันล่ะ ป้าลูกทิ่มแล้วพ่อกับแม่ก็ได้ คือว่าแม่ข่อยบ่ทันไปแล้วพี่น้องอยู่นำข่อยเลยอยู่นี่ ถ่ายหยังบุ คันมีเรื่องเมื่อเล่าเราสิมาหาข่อย เอาหนาวเนี่ย กิริดข่อยแล่นเต็มเฮียนเลย หูเลยกันกิริดมานี่หูเลยพี่น้อง นี่เป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเฉพาะบุคคล เป็นความเชื่อ ให้ก็มาดีก็มา มาแสดงความยินดี จ้ะ อืม กินแล้วแซ่บขาไก่ หมูไปอ่ะ ฝรั่งเขาเอาเบิ่งอย่างที่อย่างเงี้ยเนาะ กินเข้าไปก็คายออกมากินเข้าไปก็คายออกมาบ้าง เขากินอีหยังก็กินแล้วเข้าไปก็คายออกมา ก็ฮ้อนแต่ว่ามัน เอ้าฝน โอเคพี่น้อง ให้ปิดท้ายด้วยเพลงเฮาเนาะ คิดว่าสิบ่แต่งต่อหรอก <laughs> มันยาก <laughs> ได้วักเดียวนี่ล่ะ คันมันคันมันแต่งต่อก็สิเป็นเพลงลูกทุ่งเด้อพี่น้อง มาฟังพี่น้อง <laughs> แต่งในวักเดียวพอจบ <laughs> คือสิบ่แต่งต่อดอกปวดหัว <laughs> ตื่นยามมื้อเช้าข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันจังมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือสิเศร้า <laughs> คิดยากเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องคันมาคันมักก็ฝากติดตามด้วยพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นาง อ่า ฝากซับค่าซับตะไคร้เอาที่สบายใจ by นางทาง YouTube ด้วยพี่น้อง เข้าเบิ่งทาง YouTube โอเคพี่น้องบ๊ายบายปูนปูนพ้อกันคลิปหน้า